ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะก็ติดตามผลการดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ นายพานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะก็หารือร่วมกับคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดและผู้ที่เกี่ยวข้องที่ห้องประชุมอโยธยาชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อติดตามผลการดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะโดยได้รายงานผลการดำเนินงานในด้านต่างๆอาทิการดำเนินงานด่านตรวจจุดคัดกรองในจุดหลักและจุดรองมีผลการจับกุมแรงงานต่างด้าวและการกระทำผิดฐานต่างๆรวม 20 ราย การตรวจติดตามมาตรการควบคุมป้องกันโรคในตลาดสดตลาดนัด ส่วนสถานการณ์โรคโควิด -19 ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นนะคะมียอดผู้ป่วยสะสมระลอกใหม่รวม 42 รายหายป่วยแล้ว 37 รายด้วยกันผลการตรวจคัดกรองค้นหาโรคโควิดเชิงรุกในพื้นที่เสี่ยงค่ะจำนวน 12,324 รายพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด 2 รายนะคะรวมทั้งรับทราบมติครม.ที่เห็นชอบปรับลดเงินสมทบประกันสังคมมาตรา 33 และ 39 รวม 2 เดือนค่ะเริ่มกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 2564 เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะกล่าวว่าแม้ว่าสถานการณ์จะเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นแต่ก็ยังวางใจไม่ได้ก็ให้ทุกภาคส่วนค่ะคุมเข้มและดำเนินการตามมาตรการต่างๆในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยเฉพาะสถานที่ที่มีประชาชนแออัดอาทิตลาดนัดตลาดสดค่ะซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความเสี่ยงต่อการสัมผัสทางจังหวัดจึงสั่งให้เข้มงวดนะคะมาตรการทุกมาตรการเน้นย้ำให้อปท.ตรวจตราพร้อมกับกระตุ้นผู้ที่เกี่ยวข้องกับตลาดในการปฏิบัติตามมาตรการอย่างต่อเนื่องโดยให้กระทบกับการประกอบกิจการและประชาชนน้อยที่สุด ส่วนการผ่อนคลายมาตรการต่างๆค่ะที่จังหวัดมีคำสั่งปิดการดำเนินการไปแล้วนั้นนะคะก็จะพิจารณาผ่อนคลายโดยอ้างอิงจากสบค.ส่วนกลางเป็นหลักในส่วนของการได้รับข้อมูลนะคะพบว่ามีผู้นำ ผู้พิการนะคะมาจำหน่ายลอตเตอรี่บริเวณริมถนนสายเอเชียตรงนี้มีการมอบหมายหน่วยงานที่รับผิดชอบเข้าไปตรวจสอบในเบื้องต้นและก็วางแผนการปฏิบัติต่อไปค่ะ